MuenLee Channel สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars เย้ เรากลับมาเล่นแล้วนะครับ
จะไม่เล่นนานนะครับโอ้โหมีอัปเดตอะไรมากมายเลยนะ
ใช่ มีอัปเดตมาใหม่ครับทั้ง quest สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำแล้วก็มีสถานที่ใหม่ครับและจะเรียกว่าเส้นทางใหม่น่าจะดีกว่าโอเคครับ
ลองไปเลยดีกว่า
ไป อ่าเราไปหาไอซีที่ยืนนิ่งๆดีกว่าครับนี่ <laughs> พี่รักเต้นอะไรอะเต้นอะไรอะใครอะใครมา
เอ้ยมันใส่หมวกเท่อะเอ๊ะอันนี้ไม่ได้อัปเดตใหม่ใช่ป่ะ
snowman ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวถ้าใครรู้เนี่ยช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับคอมเมนต์กันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
เคยเห็น
subscribe ด้วยนะจะได้ติดตาม Dude Theft Wars แบบนี้นะครับโอเคครับพี่มีอะไรเหรอฉันกำลังเต้นซ้อมฝึกไปงานเต้นรำอยู่อย่าพี่เต้นแบบนี้ไปงานเต้นรำได้เหรอครับแล้วมีอะไรช่วยล่ะผมอยากให้พี่ไปทางใหม่นะครับฮะทางไหนเหรอสนใจอ่ะขอไปด้วย ได้เลยครับไปกันเลยโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมขับรถไปเลย ไปแล้ว เราหาพี่เต้นก่อน
อ๋อพี่เต้น
พี่เต้นครับพี่เต้นพี่เต้นโอเค โอเคคนนี้คนใหม่ครับอันนี้ทัดเอ้ยพี่เต้นครับ
ผมชื่อเต้นครับผมผมผมมาเต้นนะครับวันๆไม่ทำอะไรครับ
ผม คุณอยากไปเข้าร่วมการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเราไหมครับ
ไปที่ไหนอะครับปั๊บไปดีครับก็ผมก็อยากไปครับก็ไปสิครับ
โอเค
ไปสิครับอย่ามาต่อยผมผมไม่ไปหรอกครับ ดูดูดู ดูมันเดิน
ตามมาเร็วเอออ๋ออ๋อรู้แล้วโอเครู้แล้ว
มันเดินเลาะตัวเราด้วยนะ
ขึ้นรถมาขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว
ทำไมล่ะครับ
โอเคครับตอนนี้พี่ซีได้ขึ้นรถของเรามาแล้วเออสวัสดีครับ
ขึ้นตรงไหน เหยียบซ้ำอีก เอารู้แล้วรู้แล้วเอางี้เราเราไปขึ้นรถ NPC ดีกว่าแล้วก็ไปเกลี้ยกล่อมให้เขาเราจะพา
เออ
ขับเขาไปแทนแล้วกันนะครับ
โอเค
เขาจะได้นั่งไปกับเราด้วยอ่า
เอ้ยผมว่าเราชวนดีกว่าไหมนี่
มีอะไรเพื่อน
เราอยากขึ้นรถของเราไหมเอา
ไม่อยากรถรถนายปลิวไปโน่นแล้ว
เดี๋ยวจะเสกมาใหม่ได้แต่ดูนี่เนี่ย
นายไม่รู้หรอกนายอย่าจอดรถสเปซสปะในถนนแถวนี้ทุกคนเนี่ยมีความเป็นอินดี้ในการขับรถพีซีไม่ธรรมดา
โอเคฉันรู้แต่ฉันมีวิธี
โอ้มาไงมึงหนุ่มนำคำบักเลยตรงนี้ เลยตรงนี้ ตัวแตก เฮ้ยโอ้โหว่าไงโย่ เป็นกองเลยนี่นอนยิ้มเลย
ยอดยิ้มเลยเราจะพานายไปสถานที่ใหม่ที่เดินทางอันใหม่ไงเพื่อน
โอเคพาเราไปหน่อยสิขับดีๆนะรถเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเค นี
เออตรงนี้
่
โอ้โหจุกท้องกระใจนี่เฮ้ย เฮ้ยตำรวจตำรวจรถ
ตูบ
ซ่อมรถให้ด้วยแล้วกันล่ะหน้าเบี้ยวเลย
โอเคได้ <laughs> ได้เลยหลังจากที่ปีจบ
อืม
ปาก
อืมโจรตำรวจอีก
เฮ้ยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยรถรถทุกรถ
โอเคจอด
เอ๊จอดเลย แต่ฉันไม่ไปจักรยานนะจะเห็นจักรยานฉันรู้ว่านายต้องพาไปจักรยาน อ๋อนั่น อ๋อนั่นไง
เอาลูก
เออ
อะไรล่ะ
ตายเดินชนรถ
ก็ โดนชนรถแรงจังโอเค
โอ้ยล้อแตก
ก็ว่าอยู่ทำไมรถจ้าจ้า
เอ๊ะทำไมล้อรถมันโหลดขึ้นเนี่ย เลี้ยวไม่ได้ด้วยดุกดิกดุกดิก
จะบอก ที่จะพาซีไป
เอ๊ะมีอะไรซื้อบ้างว่าไง ยืนบนเคาน์เตอร์เลย
โอเคครับพี่สนใจจะไปสถานที่ใหม่ไหมครับ
ซื้ออะไรครับ ได้ไปหมดละขี้เกียจขายของละ
ที่เดินทางไปขี้ไหมไปขี้ไหมมาครับตามผมมาเลยครับ โอ้ย
ไม่จอดรอไปสิโอ้ เอาตายหมด
คิดจริงไม่ว่าใครเกี้ยเลยมีแต่คนตายตายแล้วก็ตาย
ดับ ดูนอนตูดดองเลย ไอหัวกล่องนี่ไม่ใช่เหยื่อ มันไม่ใช่
เฮ้ยพวกเด็ก
โอ้ยไปหาเหยื่ออะไรใหม่ไปเก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อนเดี๋ยวเขากลัวหมด นี่
พี่ครับอยากไปเที่ยว
อืมเอ้เมากำลังเล่นเมตาเวิร์ดอยู่ โอ้โหทำไมมันสมจริงอย่างนี้ กำลังเล่นเกม วี อาร์
ตาย
ตายหมด ไม่เหลือเราจะได้ไปไหมเนี่ยไป
โอ โอเค พี่ๆทุกคนทุกคนครับอยากไปสถานที่ใหม่กันไหมครับ
โอ้ยพวกนี้ homeless ไหมเนี่ย
เอ้ยอยากไปอยากไป
ไปไปไป
มาเลยครับ
ไปไหนไปกันฉันเป็น NPC ของนายแล้ว
เจ็ดเจ็ด
โอเคเก่าหน่อยแต่ไปได้
โอเคสี่คนพอดี
จะขึ้นรถโอ้
โอเค ขึ้นรถ
โอเคไปแต่วิญญาณแล้วกันเพื่อนไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสมมติว่าเขาขึ้นรถมาแล้วละกันนะ
ปึ๊บ อ่ะตอนนี้เราพา NPC ขึ้นรถไปแล้วนะครับขับจนเช้าแล้วนายยังไม่ถึงเหรอเพื่อนเอ้ย
มาดู ที่ดีไงที่เนี่ยมีคนตายเพราะว่ารถเนี่ยไปชนกับเสาแท่งนี้ด้วยนะเพื่อน
โอเค
เพราะว่าเขานั้นอยากจะชนและทดพิสูจน์ว่าวิญญาณมีจริงหรือเปล่า
งั้นนายพาฉันขึ้นไปดูหน่อย
ดูนะ
ลงรถกันมาไปไปเลยเพื่อนแล้ว
เอ้ยอ้วกแตกกันแล้วเพื่อนจริงๆก็ช่วยบอกวิธีห้ามหน่อยนะครับอุ๊ย นี่ไง เช็ดเพื่อนฉัน
ยังไม่เจอสักที เฮ้ย
เห็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่กับเพื่อนฉัน
นายพาใครมาเยอะแยะเหมือนเลยฮะเต็มถนนเลยเนี่ย
อ๋อเพื่อนของฉันเองจะพาเขาไปสถานที่ใหม่แต่สถานที่ใหม่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะไปเลยขึ้นรถมาแล้วทุกคน โอเคมาแล้ว
เอ อจอดรอเขาก่อนดิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้ยประตูพัง ประตูพังแล้ว
บนถนน
ยังเขา ขึ้นแล้วแล้วตัวนึงขึ้นแล้วหลายตัว
หมด หมดหมด เราต้องเดินทางต่อ
โอเคเดี๋ยวฉันจะบอกพวกนายว่าที่นี่มันมีความลับอยู่เรื่องหนึ่งนะเพื่อนที่นี่มีซอมบี้ด้วยตอนนี้รถของพวกเราพังมากเลยนะเพื่อน
ฉันจับไม่อยู่เห็นไหมเนี่ยฉันพยายามปิดให้ตุกตักตุกตักขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอเค พี่อยากจับกัน
ฉันจะไม่เคยเห็นซอมบี้มาก่อนเลย
ไม่ได้จะไม่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวจะติดประตู
เฮ้ยได้เวลาบ้าง
ไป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 ต่อ
โอเค
จะสบายดีไปไปไป
ไปไปไป
ดูหน้ารถที่ดูหน้ารถ โอ
โอ้โห้ ซ่อมแล้วก็ไม่หายด้วยซ่อมไม่หายเนี่ยซ่อมซ่อมไปแล้วซ่อมเลย
หน้าหน้ายู่เลยถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
สปอกกี้เป็นไรไหม สปอกกี้ ขาชี้ฟ้าเลย
ด้วย โอ้ยคนนี้เกี่ยวอะไรด้วยเอ้ยไหนเถอะ
มาเนี่ยถึงแล้วเพื่อนที่นี่แหละเป็นสุสานที่อาจจะมีซอมบี้เกิดขึ้นมา
จริงอ่ะไม่เห็น
นั่นนะเห็นผีบินไปบินมาไหมเนี่ยเห็นป่ะ
นั่นแหละคือผีนั่นแหละผีพวกแกเห็นไหม
เฮ้ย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 อยู่ดีก็มีซอมบี้เข้ามา
หนีเร็ว
เฮ้ย เอาโอ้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 
หนีเร็วทุกคนเฮ้ยอย่านะดู
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนีเร็วพี่คนเร็ว
โอ้ยเพื่อนโดนตบหัวเพื่อนเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถแล้วเพื่อน
โอเค จิ
ไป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 พวกเราพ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 าไปไป
ขับชด
โอ้ยนี่แหละไปเลยไปเลย
ดีเร็วดีเร็วรถพังของพวกเราจะพังแล้ว
Few moments later.
มารับ
อ้าวแก๊งเมื่อกี้น่วมไปหมดแล้วนะครับไม่มีเพื่อนเดินทางแล้ว
จาก เกิดความวุ่นวายมากเลยครับโอเค
อ่ะงั้นเรามาหาผู้โชคร้ายเอ้ยหาเพื่อนร่วมเดินทางอีกคนหนึ่ง
คน โอเค โอเคครับพี่พี่โกโจอยากไปสถานที่ใหม่กับผมไหมครับ
โอ้พี่ชื่อโรสที่มาสกอต เอ๊ะ
พี่เขาอยากไป
โอ้ยโอ้ยโกโจหลายคนเลย
ไปเราจะไปเดินทางกันที่นั่นเลย ผมว่าเขายังไม่ได้อัปเดตแมทนะมั้งอ่ะเราจะไปตรงนี้นะ
มีจริงเหรอที่ใหม่เหรอ
อือ น่าจะใช่นะเห็นเขาบอกว่าบอกว่ามันมีจริงๆอ่ะนั่นไง เจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสวยจริงด้วยสวยสวย
หินดูมีรายละเอียดมากเป็นไงล่ะ
ว้าว เออ
มีภูเขาตรงนั้นอีก
เยี่ยมเลยไปดูซิไปดูซิ
เหมือนจะมีถนนเส้นใหม่ด้วยนี่แหละที่ผมจะมาดูตอนแรกแต่ในวัดไม่มีอุ้ยตรงนั้นดูดิตรงเนี้ยน้ำสีเปลี่ยนด้วยเออ
ไปเลยครับ เออ ไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตรงนี้มีหญ้าใหม่ต้นไม้ก็ดูใหม่กว่าเดิมเป็นไงครับเนี่ยแหละคือตอน
เออ จริงด้วย
นี่คืออันที่ผมจะให้ดูตอนแรกนะครับอ่านี่นี่นี่มันจะเป็นตรงนี้เลยโอเคตรงนี้เหมือนมันจะ
แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะมีบ้านไหม
แบบ ไม่มีนะผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกับทำเลสร้างบ้านมาก
เออจริงจริงจริงเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
เออตรงเนี้ย
เอาไว้รอบหน้านะถ้าอยากให้สร้างบ้านตรงนี้บอกนะครับ
ใช่ใช่ คอมเมนต์นะครับกดไลค์กด subscribe ด้วย
แล้วก็ล่วงอ่ะเรากลับมาแล้วครับ
ได้แล้วครับ
นี้มันเหมือนจะเป็นสันเขื่อนนะเห็นปะ
ใช่ครับเนี่ยอ๋อ
เนี่ยเป็นสันเขื่อนตรงนี้นะครับ
เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
แล้วก็ชมวิวนี้ได้
ภูเขาน้ำแข็งเหรอเกาะน้ำแข็งผมว่าไม่น่าใช่นะ
โอเคครับ สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับ ทุกคนอยากให้เราเล่นอะไรอีก เดี๋ยวเราจะอัด Dude Theft Wars เยอะๆนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
มาให้ทุกคนดูนะครับ
มา โอเคครับ ก็อยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย